สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมเดอะแดนงงเฮ้ยไม่ใช่เดอะแดนคุงนะครับพบกันในเกม LINE Rangers นะครับทางเกมไม่ได้แจกตั๋วสุ่มไปประมาณ10ตั๋วใช่ไหมครับอันนี้ผมล็อกอินได้5นะครับก็ เกมแจกตั๋วสุ่ม30ตั๋ว แป๊บนึงปรับแสงก่อน มันแรงเกินตอนนี้กี่โมงแล้ววะ เที่ยงคืน56นะครับ56เลยนะใหญ่ไปดูใหญ่พอตัวเฮ้ยไม่ใช่ ก็ ผมจะสุ่มนี่4 ID นะครับที่จริงผมมี5 ID มันจะเป็น ID ที่ผมไม่ได้เล่นนั่นแหละ เก็บไว้ดองไว้ มี4 ID นะครับสุ่ม4 ID แต่ผมมันนี่ไงผมสุ่มไปละ ID หนึ่ง ID ที่ไม่โหด ไม่โหดมากเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็สุ่มไปแล้วผมก็เกลือผมก็จะดีใจมากสำหรับเกมที่แม่งหลอกลวงกูไม่ใช่หรอก เฮ้ยกดออกก่อนใจเย็นลูกลูกใจเย็นลูกเย็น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 ก่อน มี22ตั๋วว่ะคนดู มาอีกแล้ว หุ้ยอีก10ตั๋ว เรียบร้อยคนดูมี30ตั๋วคนดูคิดว่าได้ปะ มาคนดูสุ่มตัวไหนดี ตัวนั่นแหละกดไปครั้งแรกเลยนะครับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ออกเถอะออกออกเปี้ยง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 ผ่าเปี้ยงเข้าไป ผู้สวมท่าบิดปากมูลไม่เป็นไรนะครับ เราชีวิตต้องเดินก้าวไกล ครั้งต่อไปแดนบอกเลยว่า น้อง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 มีหวั่นนะน้อง เดี๋ยวน้องเจอแบบ เสียงฝ่าผ่าเปี้ยง มูลป่า ปะเออ <laughs> หมูป่ามูลเจริญละ ไม่อยากสุ่มแล้วพอแล้ววะเขาดูโอเกมละโอเกมทิ้งก่อน กดแม่งเลยแล้วกันเฮียแดนไม่รอละ ถ้าเกมแม่งไม่ออกให้กูเดี๋ยวกูต่อยเลย เกมอย่ามาล้อเล่นกับผมนะผมบอกเลยถ้าคุณเล่นแบบนี้คุณจะเล่นลิ้นกับผมอะ เล่น มึงมาได้ไงวะ ไอ้เหี้ยกูมวยกูขมับกูกับกูมวยกูขมันเอ้ย เดี๋ยวมึงจะโดนกูมวยกูขแมกูขมับกับเขมรนะมึงอยากโดนเปล่า กูต่อยมึงหน้าโยกเชี่ย ออกหน่อยออกหน่อยเชี่ย เจมึงอย่างงกดิ มึงอย่างงกมึงเข้าใจไหม อุ้ยริมหาดพี่โก้กูบอกว่ามึง อย่างงกครับไอ้เหี้ย ครั้งต่อไปเลยละกันอีก ครั้งหนึ่งก็ครั้งสุดท้ายแล้วคนดู30ตั๋วเลยแล้วถ้ารวมเป็น50กว่าตั๋ว60ตั๋วเออไม่ได้อะ ปั๊บ ไอ้เหี้ยกูด้วยได้โอ้ เดี๋ยวหุยบาวเดี๋ยวไอ้หลักผมสุ่มไปดีสุดท้ายนะครับไปกูไม่สนละ หาหน้าให้ฉันได้ออกจากเกมออกจากเกมไปแล้วลบเกมทิ้งแม็ก เทพแอลิสโคนี่ พอครับ 30 ตัวกู คนดู อะไรอะ เออ ผมปาแล้วคนดูเราไปดูอีก ID หนึ่งนะครับ อีก ID หนึ่ง ว่าเดี๋ยวหาสายสลาทุกคน เดี๋ยวมาต่อที่ ID นี้นะครับคนดู ID นี้ก็เป็น ID เวล2นะสมัครไปเล่นๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็จะผสมกันเรามีเพราะว่าเรามี4 ID เลย เราจะเสียบสดๆต่อสดๆเพื่อให้มันออก ถ้ามันไม่ออกกูจะต่อหน้ามึงแน่เวน เวนแน่มึง มึงได้หวั่นกันแน่ เสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับคนดู แดนขออนุญาตอภัยด้วย ไม่ต้องรีรอละ ออกไหม เดี๋ยวเราสุ่ม ID หลักอีก ID หนึ่งนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสุ่มนี่บ้างไอตัวนี้บ้าง ถ้าหมดถ้ามันเกินทุก ID แล้วเราไปสุ่ม ID หลักได้แน่นอนหรือเปล่า แล้วปลดปล่อยความเกลือไว้ไง ในวิดีโอทินมูนครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ID แบบดีกี่ดีกับ ID หลัก ก็หมดตูด เพียงแค่กูเจอได้กูได้อุลตร้า7ดาวลีโอนาร์ดดาวฟ้าสองรอบแล้วนะ บายเบียเดียวดู สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกคนเรามาต่ออีก ID หนึ่งนะครับ พี่น้องชาวไทยเชื้อชายนะเชื้อชายคนสิ้นโลกนะครับ กูไม่รู้กูพูดมั่ว มาต่อเลย เราก็จะไม่รีรอเหมือนเดิม เออแป๊บนึง เมื่อกี้กูรับได้ใช่ปะ รับแล้วนี่หว่า ออกเถอะกูอยากได้ ข้ามเลย ข้ามเลยไม่สนละ เห็นไหมมันเกลือเกินไปไหมคุณดูปะเอดีสุดท้ายโอเค ไฮเฟลหยอกก็ไอดีสุดท้ายก็คือไอดีหลักผมมีสูตรอยู่แล้ว อันนี้กดไปแล้วนี่หว่า ผมมีสูตรอยู่คนดู ถ้าผมสุ่มครั้งแรกได้สามได้เกิน4ดาวแสดงว่าได้ แดน กูมากูได้แดนเลยเฮียชื่อกูไอ้เฮียแดนด่ากูชัดๆเลยด่าตัวเองเฮียแดนมึงมาหาแป๊ะมึงไอ้ควาย ด่าตัวเองไอ้ตัวเนี้ย โรบิน ทุบ สมมติถ้าผมสุ่ม500แล้วผมได้4ดาวเกิน3ตัวแสดงว่าได้เนี่ย5ดาว6ดาวโอ้เรียบร้อย เกิน4ดาวทุกตัว กูสุ่มผิดตู้ครับกูจะไปสุ่มตู้ไอ้เหี้ยสุ่มผิดตู้ <sighs> โอ้ หัวขโมยเบาเชี่ยกูยังมีวันได้ไหมเนี่ย กูกล่าวแล้วตอนนี้กูว่าอยู่กูยังไม่ดูแล้วกันกูจะให้คนดูดูก่อน ขอ3ดาวเลย โอ้ เลิกครับเฮียเลิกลบ